นะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามสถานการณ์ใน
ค่ะ
ครับตอนนี้สามารถ
พื้นที่จั ค่ะในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
ณขณะนี้นะคะเราอยู่ในสายกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะท่านผู้ว่าอำพลพงษ์สุวรรณสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
เดี๋ยว
ครับครับ
ค่ะอยากจะให้ท่านผู้ว่าได้พูดถึงหน่อยค่ะว่าสถานการณ์ฝนฟ้าในพื้นที่จังหวัดยะลาณขณะนี้เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ว่าคะ
ณขณะนี้นะครับสภาพภูมิอากาศนะครับปริมาณฝนจำนวนน้ำฝนนี่ยังตกอยู่ครับแต่ว่าลดน้อยลงพอสมควร นะครับก็คาดว่าถ้า แนวโน้มฝนจะตกน้อยลงแล้วก็หยุดตกในโอกาสข้างหน้านี่คิดว่าสถานการณ์น้ำท่วมก็คงจะเบาบางลงแล้วก็น้ำที่ท่วมอยู่ก็สามารถที่จะระบายออกลงสู่ ทะเลได้นะครับก็น่าจะใช้ระยะเวลาประมาณสัก
ค่ะ
2-3 วันนะครับถึงจะเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สถานการณ์ปัจจุบันค่ะท่านผู้ว่าค่ะเมื่อวานนี้เราได้รับการประสานมาว่าเราประกาศเป็นสถานที่แล้วก็พื้นที่ภัยพิบัติทั้ง8อำเภอณปัจจุบันยังคงที่8อำเภอหรือว่าเหลืออยู่เท่าไหร่คะ
ยังคงยึด8อำเภออยู่ครับเพราะว่าสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายนะครับเพียงแต่ว่าปริมาณฝนตกมีแนวโน้มที่จะลดลงเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าระดับน้ำยังทรงตัวอยู่นะครับทรงตัวอยู่ยังไม่เพิ่มทรงตัวใน
ค่ะ ค่ะ
แนวโน้มที่จะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยังประกาศภัยอยู่เหมือนเดิมครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะแล้วในส่วนของพื้นที่อำเภอไหนของจังหวัดยะลาที่ถือว่าตอนนี้ได้รับผลกระทบแบบหนักที่สุดนะคะ
ณขณะนี้วิกฤตที่สุดก็คืออำเภอเมืองนะครับทั้งในเขตเทศบาลนครยะลาซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจนะครับซึ่งเขตเศรษฐกิจเนี่ย เราไม่เคยท่วมมานับจากถึงวันนี้เป็นเวลา36ปีเต็ม นะครับครั้งสุดท้ายที่ท่วมหนักอย่างนี้ก็คือในปี2531นะครับซึ่งนักปีนี้ก็ท่วมเยอะนะครับ
ค่ะ
พื้นที่ของเทศบาลนครยะลาซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจก็ท่วมไปทั้งหมดประมาณน่าจะสักประมาณ 70% ได้นะครับพื้นที่ที่2ของอำเภอเมืองก็คือในเขตเทศบาลเมืองสเต็งนอกในพื้นที่นี้เป็นพื้นที่รับน้ำนะครับซึ่งท่วมทุกปีนะครับแต่ปีนี้หนักกว่าทุกปีนะครับแล้วก็
ค่ะ
พื้นที่อีกนอกรอบนอกเมืองก็คือพื้นที่ตำบลท่าสาบตำบลหน้าถ้ำ นะครับตำบลยุโปนะครับก็ท่วมสาหัสเหมือนกันนะครับณขณะนี้ก็ต้อง อพยพพี่น้องประชาชนออกให้มากที่สุดนะครับวันนี้คิดว่าจะอพยพพี่น้องออกมาจากพื้นที่น้ำท่วมออกได้ทั้งหมดครับ
ค่ะในส่วนนี้แสดงว่าวันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนที่ตกค้างอยู่ตั้งแต่เมื่อวานวันนี้จะได้คลี่คลายทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ต้องได้ที่กายทั้งหมดครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เรามีข้อจำกัดในเรื่องของเรือนะครับซึ่งเรือมีน้อยมาก นะครับเรือมีน้อยมากไม่เพียงพอกับจำนวนพี่น้องประชาชนที่จะต้องอพยพนะครับแต่วันนี้ทั้งส่วนกลางทั้งปภ.เองทั้งกองทัพบกนะครับหลายหน่วยงานทั้งมูลนิธิต่างๆก็ได้ส่งเรือมาให้จังหวัดยะลานี้มากมายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้บริหารจัดการในพื้นที่ที่จะต้องใช้เรือในการขนพี่น้องประชาชนออกให้เร็วที่สุดแล้วก็ให้หมดภายในวันนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วมาพูดถึงในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันบ้างค่ะท่านผู้ว่าคะในส่วนของศูนย์อพยพเองตอนนี้มีเพียงพอหรือยังคะหรือว่ามีการที่จะเปิดเพิ่มไหมคะ
ณขณะนี้นะครับในศูนย์อพยพเองนะครับโดยเฉพาะนครยะลาเนี่ย ทำอาหารเลี้ยงพี่น้องประชาชนในเขตนครยะลาเนี่ยนะครับวันละ 50,000 กล่องนะครับซึ่งก็เพียงพอนะครับทั้งน้ำทั้งอาหารนะครับสเต็งนอกเองก็โดยท่านนายกเทศมนตรี เทศบาลเมืองสเต็งนอกนี่ก็ได้ทำอาหารเลี้ยงครบถ้วนนะครับไม่ขาดในส่วนของรอบนอกเนี่ยก็ได้ช่วยกันนะครับได้ตั้งโรงครัวมีทั้งเหล่ากาชาดมีทั้งหน่วยงานต่างๆนะครับเราก็ได้ประสานการแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับในการแบ่งโซนที่จะไม่ให้ซ้ำซ้อนกันซึ่งณขณะนี้นะครับในเรื่องของโรงครัว
ค่ะ
ก็คงจะมีเพิ่มนะครับแต่ว่าเราจะเพิ่มสักขนาดไหนก็เดี๋ยวอยู่ที่วันนี้จะได้พิจารณากันแต่ต้องเพิ่มแน่นอนนะครับเพราะว่าพี่น้องที่อพยพขึ้นมาเนี่ยก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นรวมทั้งพี่น้องที่ไม่สามารถที่จะอพยพขึ้นมาได้เราก็นำ อาหารกล่องเนี่ยไปแจกจ่ายตามบ้านเรือนนะครับที่มีน้ำท่วมขังอยู่คิดว่าในเรื่องอาหารการกินณขณะนี้ยังไม่ขาดแคลนนะครับแต่ไงก็ตามนะครับในอนาคตนี่ถ้าระยะยาวเนี่ยถ้า
ค่ะ
สถานการณ์เป็นอย่างนี้ยังไม่ลดลงนี่เราก็ได้คุยกับทางบิ๊กซีทางโลตัสนะครับโดยให้ท่านพาณิชย์จังหวัดเนี่ยได้ไปคุยนะครับแล้วก็เพื่อที่จะให้ นำปริมาณนำวัตถุดิบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็น้ำนะครับรวมทั้งผู้ประกอบการต่างๆนะครับถ้าไม่สามารถเดินทางได้นี่เราพร้อมที่จะ เอารถไปรับ สินค้าของท่านเพื่อนำมาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดอย่าให้เกิดการขาดแคลนครับ
ค่ะแล้วในส่วนของที่พักนะคะท่านผู้ว่าคะที่พักแบบพี่น้องประชาชนเนี่ยค่ะที่ได้รับผลกระทบเนี่ยค่ะสามารถไปพักพิงที่ศูนย์ไหนบ้างคะในของตัวเมืองยะลาเนี่ยค่ะ
ศูนย์พักพิงที่เทศบาลนครยะลาเนี่ย เราจัดไว้ที่โรงเรียนของเทศบาลทั้ง6โรง นะครับตั้งแต่ท.1ไปจนถึงท.6นะครับเว้นท.3ท.3เนี่ย เราท.3เนี่ยเราให้เฉพาะผู้ป่วยติดเตียง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ส่วนในเทศบาลสเต็งนอกก็เรามีที่พักของเทศบาลเรียบร้อยนะครับในส่วนของ ศูนย์ฝึกอสขององค์กรปกครองที่ท่าสาบก็เปิดเป็นที่พักนะครับให้พี่น้องประชาชนได้อพยพมาพักนะครับในช่วงที่วิกฤตนะครับที่สถานีตำรวจภูธรเมืองยะลานะครับกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาก็เปิดเป็นสถานที่พักนะครับที่ราชภัฏยะลาเองก็สามารถที่จะพักได้ประมาณ200คนนะครับซึ่งในเรื่องที่พักนั้นเราเพียงพอครับในเรื่องของที่พักพิงเราไม่เป็นห่วงเท่าไหร่นะครับแล้วก็เราเป็นสถานที่ที่สามารถที่จะอยู่ได้อย่างปลอดภัยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ว่าคะแน่นอนว่าในส่วนของพี่น้องประชาชนเนี่ยที่เราอพยพออกมามีทั้งผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงบางคนอาจจะมีโรคที่เป็นโรคประจำตัวบางคนเป็นผู้ป่วยติดเตียงอย่างนี้ค่ะเรื่องของการบริการด้านการแพทย์หรือว่าด้านสาธารณสุขนะคะเราดูแลพี่น้องประชาชนกันยังไงคะ
ครับเรื่องนี้ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้ระดมสั่งทุกโรงพยาบาลรพสตทุกทั้งอสม
ค่ะ
นะครับดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนนะครับหากมี โรคภัยไข้เจ็บต่างๆเกิดขึ้นนะครับจากภัยน้ำท่วมหรือโรคระบาดเราก็สามารถที่จะรับมือได้นะครับเพราะว่าเราได้เตรียมความพร้อมไว้ตั้งแต่ เดือนที่แล้วแล้วครับในเรื่องของสาธารณสุขครับ
ค่ะ แล้วในเรื่องของระบบไฟฟ้าประปาสำหรับพี่น้องประชาชนที่ยังอาศัยอยู่ในบ้านเรือนที่ไม่ได้รับผลกระทบมากตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คือบริเวณที่น้ำไม่ท่วมหรือว่าน้ำลดแล้วเนี่ยระบบไฟฟ้าก็สามารถที่จะจ่ายได้นะครับแต่ในเขตเทศบาลนครยะลาเนี่ยระบบประปาเนี่ยยังมีปัญหาอยู่
ค่ะ ค่ะ
เนื่องว่าหัวสูบน้ำนะครับ โดนน้ำท่วมจึงไม่สามารถที่จะสูบน้ำขึ้นมาทำเป็นน้ำประปาได้นะครับแต่ว่า แนวโน้มนี่คิดว่าน่าจะไม่เกิน2วันนะครับเทศบาลนครยะลาก็สามารถที่จะ ทำน้ำประปาเพื่อที่จะบริการน้องประชาชนได้ใช้จ่ายได้เป็นปกติครับ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ว่าคะถ้าเกิดว่าพี่น้องในพื้นที่จังหวัดยะลาแบบดูรายการเราอยู่เนี่ยค่ะต้องการติดต่อขอความช่วยเหลือเนี่ยค่ะต้องแจ้งผ่านทางไหนบ้างคะ
ครับก็ติดต่อทางผ่านทางปภ.จังหวัดนะครับซึ่งมีเราศูนย์ สงเคราะห์ผู้ประสบภัยอยู่ที่จังหวัดศาลากลางจังหวัดนะครับที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอนะครับรวมทั้งทุกส่วนราชการนะครับลง นะครับในเขตเทศบาลนครยะลาเองนี่ก็เทศบาลนครยะลาก็สามารถแจ้งได้ตลอดเวลาแล้วก็เทศบาลเมืองสเต็งนอกครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของข้อห่วงใยณตอนนี้ค่ะท่านผู้ว่าค่ะมีความห่วงใยเรื่องอะไรกับพี่น้องประชาชนอีกบ้างไหมคะ
ก็ยังห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ยังอพยพมาไม่หมดนะครับเพราะว่า น้ำท่วมเนี่ยบางคนเนี่ยท่วมเกือบมิดหลังคานะครับ
ค่ะ
ก็ความห่วงใยก็คือในเรื่องของการอพยพซึ่งวันนี้ที่เรียนให้ทราบไปในเบื้องต้นก็คือจะต้องอพยพพี่น้องประชาชนออกให้หมดนะครับเพื่อจะให้มีความปลอดภัยนะครับในที่อยู่อาศัยชั่วคราวครับ
ค่ะ
ค่ะอีกหนึ่งเรื่องค่ะท่านผู้ว่าค่ะปริมาณน้ำฝนณตอนนี้ในพื้นที่จังหวัดยะลาก็คือปริมาณน้ำฝนที่สะสมจากที่ฝนตกหนักมาหลายวันหรือปริมาณน้ำฝนบางส่วนที่มาจากการปล่อยเขื่อนว่ายังไงคะเพราะว่ามีพี่น้องประชาชนมีความห่วงใยแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะน้ำนี้เป็นน้ำที่มาจากน้ำฝนหรือว่าน้ำมาจากเขื่อนหรือว่ายังไงคะอยากจะให้ท่านผู้ว่าได้ชี้แจงค่ะ
ค่ะ
เขื่อนปิดการระบายน้ำมาตั้งแต่2วันที่แล้วนะครับเพราะว่าพื้นที่เหนือเขื่อนเนี่ยเราสามารถมีพื้นที่ที่จะรองรับน้ำฝนได้อีกประมาณ200ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ไม่ใช่น้ำจากเขื่อนแน่นอนนะครับแต่เป็นน้ำที่ตกใต้เขื่อนทั้งหมดนะครับที่ทำให้เกิดน้ำท่วมขึ้นมาครั้งนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ประเมินสถานการณ์ณตอนนี้ค่ะเพื่อสร้างความสบายใจแล้วก็ได้ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบกันหน่อยค่ะท่านผู้ว่าค่ะ
ครับสถานการณ์ก็คิดว่าแนวโน้มจะดีขึ้นนะครับปริมาณน้ำฝนเนี่ย น่าจะ วัดถ้าวัดเนี่ยน่าจะไม่ถึง100 มิลต่อวันแน่นอนนะครับเพราะว่าฝนตกเล็กน้อยแล้วก็หยุด
ค่ะ
หลายชั่วโมงนะครับหยุดตกหยุดตกตกหยุดตกหยุดนะครับแต่ว่าตกไม่หนักเหมือนกับ3วันที่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลามากๆค่ะนายอำพลพงษ์สุวรรณนะคะนี่ก็คือสถานการณ์ของพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ